บอกดูดตัวผมเลยก็ไม่ดูดโอ้โห ดูดทันเหรอไอ้ใหม่มาเปียกไหม
ไม่ไม่นั่งแล้วนั่งแล้ว
นี่แหละอยู่ในช่วงผัดใบ
ขาวขาว
อยู่ในช่วงผัดใบอยู่นะ หน้าหนาวร่วงหมด
พี่ถ่ายไหมไม่เรียกเขาเลยอ่ะ ดูดูดู
หลังจากที่เราเดินทางออกจากดอยภูคามาแล้วก็มาพักที่บ้าน บอย พี่บอยนะครับตอนนี้บอยก็ทำอาหารเลี้ยงนะครับอันนี้อาหารประจำพื้นที่ของเขาครับคือข้าวหลามอะไรนะ ข้าวหลามอะไร
ข้าวหลาม
ข้าวหลามอะไรนะ
ข้าวหลามมาจากข้าวหลาม อร่อยจริง
ข้าวหลามยาวยาวครับไหนไหนแหววศอกวัดดิ
อันนี้ไหม้ด้วย
โอ้โห สองศอกครับข้าวหลามเขา สุดยอดเลย
สามสองศอก
ข้าวหลามสองศอก
มันไม่มี
กินอยู่เลย
ข้าวหลามศอกศอกกว่า
เขาบอกเจ๊ฟังผมปะเนี่ย วิธีการหุงข้าวของเขาเขาหุงใส่ไม้ไผ่ หุงใส่กระบอก
ที่มีถั่วดำข้าวเหนียวแล้ว
ตัวดำมาไม่อัด
ไม่ใช่
ตัวดำไม่อัด ตัวดำไม่อัดเหรอ ไม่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 กินเหรอแล้วชิมเป็นไงนี่
กินอันนุ่มๆอันแข็งๆก็ไม่ต้องกิน
หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะก็มีวงปี่พาทย์มาให้เรารับชมนะครับ
วงปี่พาทย์ที่ไหน
ไม่ใช่วงอะไรนะซอ
วงอะไรอ่ะ
วง
ซอซึง ซอซอซึง
ซอซอซึงนะครับเหลือสองนาทีจะหมดแล้ว
แคปเจอร์ที่วงนี้
เป็นไม่น่าเชื่อเลย อย่างเงี้ยวินขับเสพา ขับเสพาไป
หลังจากเมื่อคืนนี้เราพักที่บ้าน บ้านน้องบอยนะครับตอนเช้าเราก็จะทำการเดินทางเพื่อจะไป ตากต่อนะครับไปนอนเขื่อนคืนนี้นะครับ นี่ครับสมาชิกที่มาด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ของเด็ด ของผม
ต้องขอบคุณคุณบอยมากครับ ที่ที่พักเราคืนเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเราทำการจัดฉากหน่อยหนึ่งครับ นะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมีการมอบ
มอบ
ของ
เป็น ของปิดท้ายแล้วปีหน้าเราจะมาใหม่
แม่ไม่ให้แม่ มอบให้แม่
เอ้ย
ก็กันแล้วรู้เหรือไม่รู้พูด
คุณแม่พี่บอยครับ
ติดเรามั่ง
หนึ่งสอง
ให้เห็นคิ้วอย่างนี้ แต่จะไม่เห็นเราเนี่ย
ไม่ได้หมดไม่ได้หมด
นะครับเสื้อนี้
อ้อน
พี่บิ๊กงี้จบเลย เอออย่างนั้นแหละ
Sometimes I need to remember just to breathe. Sometimes I need you to stay away from me. Sometimes I'm in disbelief, I didn't know. Somehow I need you to go. Just forget our memories, forget our possibilities. What you were changing me into. Just give me myself back and don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay. Sometimes I feel like I trusted you too well. Sometimes I just feel like screaming at myself. Sometimes I'm in disbelief, I didn't know. Somehow I need to be alone. Just forget our memories, forget our possibilities. What you were Changing me into just give me myself back and don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay. I don't need you anymore. I don't want to be ignored. I don't need one more day of you wasting me away. I don't need you anymore. I don't want to be ignored. I don't need one more day of you wasting me away. With no apology, don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. What you were changing me into. Just give me myself back and don't stay. Forget our memories, forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just give me myself back and don't stay. Don't stay. Don't stay.
นะครับหลังจากที่เราเดินทางออกมาจาก เชียงใหม่นะครับเราก็มาที่จังหวัดตากเรามานอนพัก คืนค้างคืนที่เขื่อนภูมิพลนะครับนี่ครับ ผู้ร่วมเดินทางนะครับตอนนี้ นั่งรอ จะไปกิน อาหารกันนะครับ นะครับนี่คือเต็นท์ผู้ร่วมเดินทางนกขมิ้นปีหกนะครับ หลายๆเต็นท์นะครับ นะครับนี่คนนี้ชื่อเสครับ เสเพครับ
เฮ้ยทำไมมือนี้ไม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยว อ่าเราจะขออาสาสมัครแล้วก็ทีมงานแม่บ้านที่ที่ที่แข็งแรง
แข็งแรงเพื่อยก
ไอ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 
พี่โบ
นะครับ
แม่บ้าน
เจ็บขาเลย
เขาเป็นพ่อบ้านเป็นไข้หวัดมากระทันหัน
ซื้อหมูหมดนะไม่ไปซื้อหมู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากินไม่รู้ไม่เป็นไร
ไม่รู้ไม่เป็นไร
ตังสองพันหกนะครับสองพันหกซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน
ยี่ยี่หกคน
ที่เหลือ
เป็นยัง
ยังยัง
สองพันหก
ยังยังอันนี้ค่าอาหารอย่างเดียว
หิวน้ำ
ไม่หมดหรอกเดี๋ยวไม่หมดหรอกที่เหลือก็ไปเป็นกองกลางเหมือนเดิม
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกินข้าวกินอะไร
กินข้าว คือเงินส่วนที่เหลือก็
กินข้าวพรุ่งนี้มีตั้งหลายมื้อ
ไม่งั้นถ้าเกิด
เดี๋ยวรอกูแหววก่อน
ทำไมอ่ะ
สมมติว่าอย่างนี้นะพี่ก้อง
โอเคได้
เหลือเยอะใช่ไหมก็ให้ไปบ้านเอาไว้
<laughs>
ไปเลย
ยังไม่ถึงบ้าน ตั้งห้าร้อยโล ยังมีอีกหลายมื้อ
แล้วพรุ่งนี้ใครไปส่งผมที่ลำปาง
เฮ้ย
เอาผมมาส่งที่ตาก
หลังจากเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วครับ อันนี้กุ๊กมือใหม่ครับ ครูแหววนะครับน่ารักสุดๆแล้ว เป็นแม่ครัวตัวยงเลยครับ นู่นครับ กำลังเฮฮาเลยครับนู่นแยกมุมแยกแก๊งเลยนะครับ นกขมิ้นเรามีความสุขมากครับกับการกินครับ
นั่งไม่ได้เขาย้ายบ้าน
อะไรครับอันนี้อันนี้คืออะไรครับนี่
มาม่าต้มยำทะเล
โอ้โห สุดยอดหมดปลาหมึกทั้งตัวเลยนี่ครับ
อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
สุดยอด อาหารญี่ปุ่นไหนญี่ปุ่นทั้งตัวเลยครับ
มันจะเป็นยากิโซบะ
โอ้โห
นี่ครับ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
นี่อาหารพิเศษครับ
อาหารพิเศษครับ
กับเป๊ปซี่
อ๋อ
ปลาหมึก
ปลาหมึกโอ้โห
อร่อย
เน่แบ่งมาแบ่ง
น่ากินมากๆเลยครับ
เน่แบ่ง
โอ้โหซี่กำลังต้นเลยครับ
สุดยอดเลยลูกเนี้ย
สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลย ครับมีความสุขมากเลยครับ ว้าวน่ากินน่ากิน อ้าว เป็นไงอร่อยไหมครับ
จิ้มมาให้
ไม่เห็นบอก
ไกลเลย
อิสลามอิสลาม
อ๋อนี่อิสลามใช่ไหมอ๋อนี่อิสลามนะอ๋อนี่อิสลามเหรอ
เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่แล้ว
ขอย้ายศาสนาใช่ไหม โอ้โหอันนี้กลุ่มนี้กินหัวไม่เงยเลยครับ โอ้ยหมากระทู้ครับหมูกระทะครับ นูตะเบนกินเป็นคนจีนหน้าตาฝรั่งครับแต่กินจีนแท้ๆเลยครับตะเกียบ
เยอะมากด้วย
โอ้โห
เอางี้แล้วกัน
เอาละครับหลังจากที่เรารับประทานกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำการช่วยกันเก็บครับขยงขยะครับ
ผมมาหาว่าผมเป็นคน ตกกระโปรก
อ๋อเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ดูเต้ดูทำดูกระทำ
นี่ฮะโอ้โห ช่วยช่วยกันเก็บมาครับช่วยกันเก็บครับ
เก็บใส่กองขยะอีกทีนึง
นี่เก่งมากเก่งมากครับ
เป็นไง ทุกคนรักกันทุกคนรักกันหมด
เอาเอา
เอาว่าเราเมาแล้วก็ลงมา ดูมันทำกับเรา
อ่าตื่นเช้าแล้วครับ แล้วเพื่อนๆเราก็ เริ่มเก็บเต็นท์ครับวันนี้วันที่สี่นะครับ ของการเดินทางนะครับ อ๋อ นกขมิ้นออนทัวร์ปีหก ได้เริ่มเตรียมตัวจะกลับฉะเชิงเทราแล้วครับเราอยู่ที่เขื่อนภูมิพลนะครับ เพื่อนๆก็เริ่มเก็บสัมภาระ สัมภาระ เตรียมกลับบ้านนะครับ อันนี้บอยจากเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเขาจะกลับเชียงใหม่ เราไม่ไปส่งเขาครับ เขามาเองกลับเองครับ
นึกว่าเราจะไปส่งเขา
ครับเราก็มาถึงเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก แล้วครับท่าน นะครับปีนี้น้ำเยอะ ไหนใครบอกว่า ไอ้ปลาบูทองอ่ะ
ปลาตัวเบลอเลยปลาชนเขื่อน
มันบอกว่าเขื่อนมันจะแตกไม่เห็นมีเลย
อุ้ยอุ้ย จระเม็ดตัวเบลอ
เฮ้ยหวายจระเม็ด
จระเม็ดพี่
เปิดให้แห้งพี่พอดีผมทำ น็อตเบอร์สิบสอง
ไหวตัวยาวแล้ว
พี่วันเขียนผมสำคัญมาก
นะครับเขื่อนภูมิพลนะครับ
ต้องเปิดเขื่อนออก
ครับเราจะดู สันเขื่อนนะครับ
ไม่เข้ามาหรือเปล่า บอลนะพี่
Take this no more, no. Oh, baby, yeah. No, no. Bounce, baby, out the door.
นะครับหลังจากชมเขื่อนเสร็จเราก็มาถ่ายรูป เป็นที่ระทึก เขื่อนภูมิพลนะครับ
อย่างลูกแต่งงานเลยเนาะ
ตอนอีฟแต่งงานอีฟเอาสีเนี่ยแล้วไปถ่ายริมน้ำแล้วแฟนใส่ชุดเอ
ที่สามครับ เราไปไหนครับเอาพี่เสกพี่เสก เสกรออยู่ พี่เสกกับโปโล